ชมได้ทุกวัย
พลพร้อมแล้วครับ สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับ ความพิเศษนะครับสามารถเกิดขึ้นได้ง่ายๆครับจากการผสมผสานไอเดียความคิดแง่มุมใหม่ๆเข้าไปในนั้นนะครับอย่างเมนูในพลพรรคนักปรุงที่พลนำมาเสนอเกือบเวลาตลอด 5 ปีที่ผ่านมานะครับก็ล้วนเป็นเมนูที่พลพยายามสอดแทรกไอเดียความคิดใหม่ๆแง่มุมมองใหม่ๆเข้าไปในเมนูเหล่านั้นนะครับและแน่นอนนะครับ 4 เมนูที่พลตั้งใจนำมาเสนอในวันนี้นะครับก็ล้วนเป็นเมนูที่มีกลิ่นอายใหม่ๆมีสัมผัสพิเศษใหม่ๆซ่อนอยู่ในนั้นด้วยครับ2 เมนูคาว 2 เมนูหวานในวันนี้นะครับบอกได้คำเดียวว่าพิเศษจริงๆครับอยากรู้ว่าเป็นเมนูอะไรกันบ้างเข้าครัวกันเลยดีกว่าครับ
สัมผัสพิเศษที่เราจะใส่ลงไปในเมนูแรกนะครับนั่นก็คือว่าพลจะใส่คุณค่าดีๆลงไปในข้าวสวยที่เรารับประทานนะครับเราจะทำข้าวเห็ดหอมพะโล้ครับ สำหรับคนจีนนะครับเขาถือว่าเห็ดหอมแห้งเนี่ยคือยาอายุวัฒนะเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเห็ดหอมแห้งเนี่ยนะครับช่วยลดคอเลสเตอรอลลดไขมันในเส้นเลือดนะครับแล้วที่สำคัญนะครับก็ยังช่วยต้านไวรัสนะครับแล้วก็ลดความเสี่ยงในการเป็นโรคมะเร็งด้วยนะครับนี่เป็นแค่ตัวอย่างของสรรพคุณดีๆนะครับยังมีอีกหลายข้อมากมายเอาละครับก่อนที่เราจะใช้เห็ดหอมแห้งนะครับเราต้องนำมาแช่ในน้ำให้เห็ดพองน้ำซะก่อนนะครับซึ่งเห็ดที่เราใช้เนี่ยนะครับในการปรุงถ้าเผื่อเราจะทำงานง่ายๆเราต้องเลือกเห็ดที่มีคุณภาพดีนั่นหมายความว่าเวลาเราซื้อมาเนี่ยแต่ละดอกต้องเท่ากันนิดนึงนะครับบีบน้ำออกนะครับหั่นขาของเห็ดออกไปครับผมซอยเป็นเส้นบางๆนะครับ กระเทียมเราใช้2กลีบนะครับ ขิงครับผมขิงเราใช้ประมาณสัก1ช้อนโต๊ะนะฮะ ขณะเดียวกันนะครับอุ่นหม้อไว้นะฮะ น้ำมันรำข้าวครับช้อนชาเดียวพอละไม่ต้องเยอะฮะเพราะว่าเราจะใส่น้ำมันงาลงไปผสม กระเทียม ขิงเห็ดหอม ส่วนข้าวนะครับคุณผู้ชมมาซาวง่ายๆครับ แล้วก็สะเด็ดน้ำพักไว้ก่อนครับกลับมาดูนะฮะนี่ฮะผัดต่อครับ กลิ่นหอมแล้วนะครับก็ใส่ผงพะโล้ครับเล็กน้อยครับ ผงพะโล้นี่คือเขาประกอบไปด้วยเครื่องเทศ5ตัวนะครับภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า five spice ก็คือเครื่องเทศทั้ง5นะครับ ซีอิ๊วดำครับ ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสและก็น้ำสต๊อกไก่ครับ ปรุงรสนะครับด้วยน้ำตาลเล็กน้อยครับหลังจากนั้นครับเราก็คนให้เข้ากันแล้วก็รอให้เดือดดีอีกครั้งหนึ่งครับ เพิ่มความหอมให้เขาอบอวนนิดนึงนะครับล้างผักชีทั้งต้นทั้งรากเลยนะครับให้ดีครับ ใส่ลงไปเลยครับ ปิดฝาแล้วก็หุงครับผมก็ใช้เวลาไม่นานครับแป๊บเดียวก็สุกแล้วเดี๋ยวเราก็จะมีข้าวหอมๆอร่อยรับประทานครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับรับประทานยังไงแล้วแต่คุณผู้ชมเลยครับและนี่ก็คือสัมผัสพิเศษสัมผัสแรกที่พลนำมาฝากครับกับข้าวเห็ดหอมพะโล้ครับ
น้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์ 100% ตราชาวเกาะ ผลิตด้วยกระบวนการเหวี่ยงสกัด
และน้ำมันมะพร้าวยังสามารถนำมาปรุงเมนูอาหารคาวหวานได้มากมาย ไม่ว่าเมนูผัด ทอด เมนูเบเกอรี่ต่างๆ หรือแม้กระทั่งเครื่องดื่มที่คุณโปรดปราน และนี่ก็คือคุณสมบัติดีๆ ที่มีอยู่ในน้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์ 100% ตราชาวเกาะ
มา happy ปีมะเมียก้าวสู่ 48 ปีหัวม้าลาย กับชุดกระทะ non-stick ขายพร้อมหม้อด้ามฝาแก้วเพียง 448 บาท แถมสิทธิ์แลกซื้อกล่องถนอมอาหารในราคา 1 บาท ถึง 30 ธันวาคมนี้
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ตราปลาทอง พาสต้าแอคเนซี่
มันมีเมนูอาหารนะครับที่ชื่อว่า Fra Diavolo นะครับก็จะเป็นซอสกุ้งรสจัดที่มีพริกป่นนะฮะซึ่งจะเป็นซอสที่คนอเมริกันเนี่ยนิยมรับประทานกับพาสต้านะครับแต่สำหรับคนอิตาลีนะครับอาจจะไม่ได้คุ้นเคยเท่าไหร่นักนะครับก็ต้องเรียกว่า ซอส Fra Diavolo เนี่ยครับเป็นซอสสไตล์อิตาเลียนอเมริกันแล้วกันนะครับหรืออเมริกันอิตาเลียนก็แล้วแต่นะครับวันนี้เราจะทำซอสตัวนี้ครับเพราะผมเชื่อว่าน่าจะถูกใจคนไทยครับเพราะว่ามีรสที่ค่อนข้างจะ จัดจ้านนิดหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราตั้งกระทะให้ร้อนดีนะครับน้ำมันครับ1ช้อนโต๊ะสำหรับตัวกุ้งเนี่ยนะครับก็แกะเปลือกไว้หางอย่างเดียวนะครับ แล้วเราก็ใส่กุ้งลงไปครับ เรียกว่าฉ่ากับไฟร้อนๆนะฮะหลังจากที่สุกดีแล้วนะครับนำออกมาพักครับ นำออกมาพักพลปิดไฟก่อนนะครับแล้วเราก็ บีบมะนาวลงไปนะฮะ ในกระทะใบเดิมนะครับจุดไฟอีกครั้งหนึ่งใส่น้ำมันลงไปครับ1ช้อนโต๊ะนะครับไม่ต้องเยอะมากหอมและกระเทียมใส่ไปเลยครับ ไม่ต้องห่วงนะครับรสชาติของกุ้งที่ติดกระทะอยู่นะครับเดี๋ยวทั้งหมดจะหลุดออกมานะครับตอนนี้เราผัด หอมและกระเทียมนะครับ ให้สุกดีครับเดี๋ยวเราจะใส่ใบไทม์นะครับลูดใบออกจากก้าน พอหอมและกระเทียมของเรานะครับมีสีน้ำตาลอ่อนๆแบบนี้นะครับเราใส่ใบไทม์ของเราไปเลยครับสำหรับพริกชี้ฟ้าเนี่ยนะครับเราซอยครับ แล้วก็ใส่ลงไปทั้งเม็ดฮะยังเผ็ดไม่พอนะครับตามด้วยพริกป่นเล็กน้อยครับ ผัดให้พอหอมนะครับเราใส่ไวน์ขาวลงไปเลยครับ คนนะครับนี่นะครับรสชาติของตัวไวน์ขาวนะครับก็จะทำให้รสชาติของกุ้งที่ติดอยู่บนกระทะนะครับหลุดออกมานะฮะสำหรับไวน์ขาวเราใช้ในการทำอาหารไม่ต้องกังวลนะครับว่าจะทำให้มึนเมาเพราะว่าเจอความร้อนก็ไปหมดแล้วครับหลังจากที่ไวน์ขาวเนี่ยระเหยไปได้ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วนะครับเราใส่มะเขือเทศบดสับลงไปครับ คนให้เข้ากันนะครับ พาสเล่นะครับ อันนี้เป็นโหระพาอิตาเลียนครับเราฉีกลงไปได้เลยนะครับ คนให้เข้ากันครับซอสสีสวยมากๆนะครับปรุงรสฮะเกลือ พริกไทย
แล้วเราก็เคี่ยวนะครับเคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆนะฮะเป็นเวลา 10 นาทีนะครับสำหรับเส้นพาสต้าวันนี้นะครับผมใช้เส้นที่มีชื่อว่าบูคาตินี่ครับหมายเลข6นะครับเส้นบูคาตินี่เนี่ยถ้าเกิดคุณผู้ชมดูเผินๆเนี่ยเขาจะมีลักษณะคล้ายๆกับสปาเกตตี้เส้นใหญ่ๆแต่ถ้าเบื่อลองดูใกล้ๆนะฮะตรงปลายของเขาจะมีรูครับก็ต้องบอกว่าเส้นตัวนี้เข้ากับซอสหลายๆอย่างนะครับจะเพสโต้ก็ได้จะมะเขือเทศธรรมดาก็ได้และก็แน่นอนนะครับว่าเข้ากับซอสฟาดิโวโลของเราด้วยนะครับก่อนที่เราจะใส่เส้นลงไปนะครับใส่เกลือลงไปในน้ำเยอะๆนะครับและน้ำต้องเดือดดีด้วยนะครับ บูคาตินี่นะครับใช้เวลาในการต้มเป็นเวลา9นาทีครับ ในระหว่างต้มเส้นนะครับผมก็เคี่ยวซอสไปเรื่อยๆนะฮะถ้าน้ำแห้งไปเราสามารถใส่น้ำต้มเส้นลงไปได้เล็กน้อยนะครับ สักหนึ่งกระบวยครับ เส้นพาสต้าของเราอีก1นาทีได้แล้วนะครับ น่ารับประทานไหมฮะสุดท้ายนะครับผมใส่เนยลงไปครับ เราใส่ตอนยกออกจากความร้อนแล้วก็ได้นะครับคนๆให้เนยละลายครับ สุดท้ายนะครับก็แต่งด้วย Italian basil หอมๆนะครับและนี่นะครับก็คือพาสต้าที่เคล้ากับซอสฟาเดียโวโลนะครับหรือพาสต้าซอสกุ้งรสจัดที่พลนำมาฝากครับอีกหนึ่งสัมผัสพิเศษพิเศษครับ
คุณว่าอาหารรักเราแค่ไหน มะเขือเทศให้สิ่งดีๆต่อร่างกาย หน่อไม้ฝรั่งก็ให้ประโยชน์ ปลาทะเลก็เหมือนกัน ให้อาหารรักคุณมากขึ้น ปรุงด้วยน้ำมันรำข้าวคิงชนิดโอริซานอล 5,000 ppm ช่วยเพิ่มคุณค่าให้กับทุกจานโปรด คิง คุณประโยชน์เพื่อคุณ
มา happy ปีมะเมียก้าวสู่ 48 ปีหัวมะลาย กับชุดกระทะ non-stick ขายพร้อมหม้อด้ามฝาแก้วเพียง 448 บาท แถมสิทธิ์แลกซื้อกล่องถนอมอาหารในราคา 1 บาท ถึง 30 ธันวาคมนี้
ขณะที่คุณกำลังนอนหลับ
ปัญหารังแค
สระผม
ผมร่วงผมบาง
หวีผม
ผมขาดร่วง
ปรึกษาศูนย์การแพทย์ธนบุรี
024669955
ฟาร์มเฮาส์เค้กโรลจะรสไหนๆก็นุ่ม เต็ม feel
ทำอะไรอ่ะ
ช็อกโกแลต
ฮะ
ก็ช็อกโกแลตไง
อร่อยได้อารมณ์ เต็มเต็ม ฟาร์มเฮาส์เค้กโรล
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ตราแม็กไวตี้ หนังสือแคนดี้แมน ผลิตภัณฑ์ตราแมคคอมิก
ความพิเศษของเมนูนี้นะครับคือผลเอาผลไม้เมืองร้อนเนี่ยมาประกอบเข้าด้วยกันเป็นของหวานอร่อยๆนะครับโดยที่ว่าตัวนี้นะครับจะเป็นเรียกเป็น free form พายนะครับก็คือเป็นพายที่เอาส่วนประกอบมาประกอบกันเล็กๆน้อยๆนะครับตัวฐานพายเนี่ยนะครับจะมีส่วนประกอบของมะพร้าวครับแล้วก็ตัวมูสที่พลทำมีส่วนประกอบของกล้วยครับแล้วก็เราจะทานกับผลไม้นั่นก็คือมะม่วงแล้วก็สับปะรดพายตัวนี้ผมตั้งชื่อว่าพายเมืองร้อนครับ ก่อนอื่นเอาเนยไปละลายในไมโครเวฟครับ ใช้ความร้อนไม่ต้องสูงมากนะครับสัก1นาทีครับผมใช้ Digestive Biscuit ครับ Digestive Biscuit เขาก็มาจากประเทศอังกฤษนะครับหลายๆคนเนี่ยไปเจอ อีกลักษณะหนึ่งเขาเรียกว่า Cracker Graham Cracker นะครับ Graham Cracker จะมาจากอเมริกานะครับ ซึ่งตัว Digestive Biscuit เนี่ยครับใช้แทนกันได้เลยนะครับเป็นการเรียกชื่อที่แตกต่างเท่านั้นเองผมใช้ทั้งกล่องเลยครับแล้วเราก็มาบดครับบดแบบง่ายๆนะครับเนยได้แล้วนะครับ ได้แล้วฮะ นะครับละลายเกือบหมดก็พอแล้วครับ พอเราบดแครกเกอร์เนียนดีแล้วนะครับมะพร้าวครับผมอันนี้ก็เป็นมะพร้าวป่นๆนะฮะคุณผู้ชมซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปใส่ลงไปครับ ก็เกลือสักหยิบมือนะครับ